ฝ่ายหัวหน้าพนักงานน้ำองุ่นนั้นได้รับการแต่งตั้งในตำแหน่งเดิม เขาก็วางจอกในพระหัตถ์ของฟาโรห์เช่นแต่ก่อน ส่วนหัวหน้าพนักงานขนบนั้นให้แขวนเสียสมจริงดังที่โยเซฟได้แก้ฝันไว้ แต่หัวหน้าพนักงานน้ำองุ่นนั้นไม่ได้ระลึกถึงโยเซฟกลับลืมเขาเสีย พี่น้องในตอนนี้นะคะเป็นตอนที่โยเซฟอยู่ในคุกและแก้ฝันให้กับผู้รับใช้ของฟาโรห์สองคนนะคะซึ่งทำหน้าที่ต่างกัน ซึ่งโยเซฟก็สามารถแก้ความฝันของเขาสองคนได้ถูกต้อง และโยเซฟรู้ว่าคนหนึ่งจะได้กลับคืนตำแหน่งนะคะคือคนที่ถวายจอก แล้วเขาก็ได้รับตำแหน่งจริงๆ ก่อนที่คนนั้นจะได้รับการปล่อยตัวนะคะโยเซฟก็พยายามที่จะหาทางออกด้วยตัวเองนะคะท่านก็บอกกับคนที่ถือถ้วยเสวยนี้บอกว่า ข้าพเจ้าจะแสดงความเมตตาปราณีแก่ข้าพเจ้าด้วยทูลฟาโรห์ให้ข้าพเจ้าได้ออกจากบ้านนี้เพราะอันที่จริงเขาลักข้าพเจ้ามาจากแคว้นฮิบรูและที่นี่ก็เหมือนกันข้าพเจ้าไม่ได้ทำผิดอะไรที่ต้องควรติดคุกใต้ดินนี้นะคะโยเซฟกำลังพึ่งพากำลังของตัวเองนะคะในการที่จะออกไปจากคุกนี้แต่มันยังไม่ถึงเวลาของพระเจ้านะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ถูกลืมต่อไปอีกสองปีนะคะ จนถึงกระทั่งวันที่พระเจ้าคิดว่าเขาพร้อมแล้วนะคะที่เขาจะออกมาจากที่นั่นพี่น้องอย่าลืมว่าโยเซฟเนี่ย จากการที่อยู่ในคุกนะคะแล้ววันถัดมานะคะ พอรุ่งขึ้นปุ๊บเขาแก้ฝันให้กับฟาโรห์เขากลับกลายเป็นรัฐมนตรีเลยมันเป็นตำแหน่งที่แบบว่าจากดินถึงฟ้าจริงๆนะคะแต่ว่าช่วงเวลาที่เขาอยู่ที่นั่นพระเจ้าได้สอนเขานะคะการที่เขาจะมาทำงานใหญ่เป็นรัฐมนตรีของอียิปต์เนี่ย มันไม่ใช่ง่ายพี่น้องเพราะว่ามีคนที่เก่งๆมากมายอียิปต์เนี่ยคือเป็นคนที่ฉลาดนะคะแล้วก็ผู้ช่วยของฟาโรห์เนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็คือฉลาดมากพูดได้แบบหลายภาษามากนะคะเพราะฉะนั้นการที่โยเซฟจะขึ้นมาเพียงแค่ข้ามคืนนะคะพระเจ้ามีแผนงานสำหรับท่านนะคะแล้วโยเซฟนะคะการที่เขาจะมีชีวิตที่พร้อมในการเป็นรัฐมนตรีเนี่ยเขาจะต้องเตรียมความพร้อมในชีวิตมากเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจว่าทำไมพระเจ้าฝึกโยเซฟมาในการที่จะต้องรับใช้คนอื่นมาตลอดนะคะเพื่อเขาจะฝึกชีวิตของเขาในคุณลักษณะหลายๆสิ่งเพื่อที่วันหนึ่งเขาอยู่ตำแหน่งสูงเขาสามารถรับใช้ผู้อื่นได้จริงๆเพราะว่าในทางของพระเจ้า การที่พระเจ้าเรียกเราในการรับใช้ที่สูงขึ้นไม่ได้หมายความว่าเรามาเพื่อคนอื่นจะปฏิบัติเราแต่เราจะต้องปฏิบัติผู้อื่นนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีคุณลักษณะพร้อมโดยเฉพาะทางด้านจิตวิญญาณแล้วก็นิสัยนะคะนิสัยโยเซฟเป็นคนที่ให้อภัยพี่น้องนะคะไม่ผูกใจเจ็บเลยโยเซฟเป็นคนที่สัตย์ซื่อในการทำงานนะคะไม่มีการคอร์รัปชันเลยไม่เคยเอาเปรียบเจ้านายไม่เคยอะไรทั้งสิ้น แล้วเมื่อท่านเนี่ยจะต้องมาเป็นรัฐมนตรีนะคะ ปัญหาเดียวก็คือท่านไม่สามารถพูดได้หลายภาษาเหมือนกับนักปราชญ์คนอื่นของฟาโรห์แต่ก่อนที่ท่านจะได้รับตำแหน่งนะคะคืนเดียวนะคะพระเจ้าให้ทูตสวรรค์มาหาท่าน แล้วทูตสวรรค์สอนท่านพูดเจ็ดสิบภาษาในคืนเดียวนะคะทำให้ท่านสามารถมีคุณสมบัติที่พร้อมในการรับตำแหน่งได้เพราะฉะนั้นบางสิ่ง นะคะคุณลักษณะชีวิตบางอย่างพระเจ้าจะต้องฝึกเราใช้ระยะเวลาเพื่อที่จะพัฒนาบุคลิกภาพของเรานิสัยของเรานะคะแต่บางสิ่งพระเจ้าสามารถให้กับเราได้ในพริบตานะคะคือ ความอัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้านะคะแต่การเปลี่ยนลักษณะนิสัยของคนมันไม่สามารถใช้การอัศจรรย์ได้นะคะแต่ว่ามันเป็นการฝึกชีวิตเพราะนั้นถ้าชีวิตของเราตอนนี้รู้สึกว่าเรากำลังถูกฝึกให้อดทนให้มีความหนักแน่น ฝึกให้อภัยให้กับผู้อื่นโดยที่เราไม่ผิดด้วยซ้ำโยเซฟเนี่ยไม่มีความผิดอะไรเลยแต่เขาถูกขังนะ แต่ครั้งหนึ่งเขาก็มีความรู้สึกว่าอืมเขาอาจจะรอพระเจ้าไม่ไหวแล้วนะเขารอพระเจ้าไม่ไหวก็ขอให้คนนี้ที่ออกไปอ่ะช่วยนึกถึงเขาแล้วก็พาเขาออกจากที่นี่ด้วยนะพี่น้อง สิ่งหนึ่งที่เราต้องจำนะคะว่าพระเจ้ามีเวลาสำหรับชีวิตของเรานะคะเราไม่สามารถที่จะออกนอกน้ำพระทัยของพระเจ้าได้เป็นเพราะว่าพระเจ้ารักเราและพระองค์ต้องการให้แผนงานของพระองค์นั้นสำเร็จในชีวิตของเรานะคะเพราะฉะนั้น เราพยายามอย่าเลี่ยง อย่าเลี่ยงในการฝึกชีวิตของเรานะคะหรือพยายามหาทางออกเริ่มหาความช่วยเหลือที่มาจากมนุษย์ละที่จะมาช่วยเราให้หลุดพ้นตรงนี้นะคะพี่น้องถ้ามันยังไม่ถึงเวลามนุษย์คนนั้นก็ช่วยเราไม่ได้นะคะแต่ถ้ามันถึงเวลาพระเจ้าก็อาจจะให้ใครบางคนมาช่วยเราได้แต่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับน้ำพระทัยแล้วสิทธิอำนาจของพระเจ้าเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดพี่น้อง ถ้าเราขอความช่วยเหลือจากคนแล้วมันไม่ถึงเวลาเขาช่วยเราไม่ได้เราอาจจะเสียความรู้สึกกับคนคนนั้นก็ได้เพราะฉะนั้นในทางที่ดีที่สุดคือเราไม่ควรพึ่งพามนุษย์ในเรื่องใดเลยนะคะไม่ควรคาดหวังจากมนุษย์ในเรื่องใดแต่ทุกสิ่งทุกความปรารถนาทุกปัญหาทุกความช่วยเหลือที่เราต้องการเราควรทูลต่อพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงครอบครองอยู่ทุกสรรพสิ่งพี่น้องแล้วพระเจ้ารู้รู้จักชีวิตของเราเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ที่วางแผนงานไว้สำหรับชีวิตของเราพระองค์บอกแล้วว่าแผนงานสำหรับเราเนี่ยเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพนะคะไม่ใช่เพื่อความทุกข์ใจเลยพระเจ้าไม่แกล้งเรานะคะ แต่บางครั้งมันก็อาจจะเป็นผลที่มาจากการที่เราจะต้องรับผลบาปของเราด้วยตรงนี้เราก็ต้องใช้วิจารณญาณนะอย่าโทษพระเจ้าอย่างเดียวเลย อ่าแต่เราจะต้องไวในการที่เราจะมองดูแล้วก็ยอมรับด้วยนะคะบางคนเนี่ยทำผิดแต่แบบไม่ยอมรับผิดนะไม่ยอมรับว่าตัวเองทำผิดแล้วก็บายเบียงอะไรทุกอย่างทำให้การทดสอบนั้นมันยืดนานไปนะคะเราจะตกอยู่ในสภาพเดิมจนกว่าที่เราจะกลับใจแล้วบอกกับพระเจ้าว่าพระเจ้าลูกยอมแล้วลูกยอมต่อพระเจ้าแล้วขอพระองค์ทรงทำอะไรก็ได้ในชีวิตของลูกเพราะลูกเชื่อว่าพระองค์จะทรงให้ลูก ดีพร้อมรอบคอบ พระองค์มีน้ำพระทัยที่ดีที่สุดสำหรับลูก เพราะฉะนั้นถ้าลูกมีชีวิตแบบนี้เพราะจากความบาปของลูก ขอพระเจ้าเปิดเผยสำแดงและให้ลูกนั้นยอมรับความบาปแล้วกลับใจต่อความบาปนั้นด้วย ลูกอาจจะอ่อนกำลังแต่ลูกรู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยลูกได้ทุกสิ่ง ความช่วยเหลือของมนุษย์นั้นมันไม่มีความหมายสำหรับลูกเลย แต่ความช่วยเหลือจากพระเจ้าต่างหากที่จะปลดปล่อยชีวิตของลูกและให้ลูกมีชีวิตไปตามพระประสงค์ของพระเจ้า เพราะว่าพระประสงค์ของพระเจ้าคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของลูก ชีวิตที่ลูกควบคุมไม่ได้ แต่พระองค์ทรงควบคุมได้ และพระองค์จะทรงให้เกิดผลอันดีที่สุดนะคะพี่น้อง เรายอมจำนนต่อพระเจ้าในทุกสิ่ง อย่าบ่นว่าแต่พระเจ้านะคะ แต่ให้เราขอบคุณพระองค์ อย่าพึ่งพามนุษย์ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างพึ่งพาที่พระเจ้า แล้วเราจะไม่ผิดหวัง แล้วเราจะเห็นการช่วยกู้ แล้วการอัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้านะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับพระพรจากพระวจนะของพระเจ้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์นะคะ ถ้าอยากย้อนกลับไปดูสามารถกดดูได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ